นี่นะคะ ดอกไม้สดชื่นนะคะ ต้นโหระพาของเรายังเติมน้ำนิดหน่อยนี่ค่ะ อยู่ในเตาอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ มี2ชั้นนะคะ วันนี้คนเยอะอยู่นะคะ ทุกคน โอ้เขาติดไฟสวยงามเลยนะคะ ตอนเย็น นี่นะคะลาบเป็ดอีกแล้วนะคะ ก็คืออาหารประจำ
น่ากินมากเลยนะคะ
มาที่นี่ไม่สั่งไม่ได้นะคะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะแม้วเยอรมนี Lifestyle นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่บ้านกันอยู่นะคะ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ฝนอาจจะตกทางอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ แมวมีแขกรับเชิญมานะคะ ก็คือหลานสาวของแมวเองค่ะ คือเขามาเที่ยวหาแมวนะคะ วันนี้นะคะ ก็คือเขามานอนบ้านแมว1คืนค่ะทุกคน แมวจะดูว่าแมวจะพาทุกคนมาดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ กับหลานสาวแมวนะคะ และสิ่งหนึ่งที่หลานสาวแมวเขาขอมานะคะ ก็คือเขาอยากไปกินอาหารไทยตอนเย็นค่ะ เราก็จะพาเขาไปกินอาหารไทยที่ร้านข้าวสารอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตอนเย็นนะคะ ทุกคน จะเป็นยังไงก็วันนี้ก็ไปติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ไปด้วยกันเลยค่ะวันนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวตอนนี้แมวกำลังจะทำกับข้าวให้เขาก่อนนะคะ ในช่วงมื้อกลางวันนะคะกลางวันนี้เราก็มีสปาเกตตี้อบชีสค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ อากาศวันนี้นะคะ ตอนเช้าเลยนะคะ เมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะคะ เมื่อเช้านี้ฝนก็ตกไปแล้วนะคะ ทุกคนก็คืออากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ น่าเสียดาย แต่ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ทำกิจกรรมกันอยู่ในบ้านนะคะ วันนี้นะคะ ทุกแต่ฝนตกนะคะ ก็ดีกับต้นไม้นะคะ เพราะว่าต้นไม้ก็จะสดชื่นหน่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็ลมก็จะแรงนิดนึงนะ นี่นะคะ ดอกไม้สดชื่นนะคะ ได้น้ำได้ฝนดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้นโหระพาของเรายังไม่ตายนะคะ โอ้ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็ยังดีไปนะคะ อย่างแรกผัดหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นแบบนี้นะคะ เป็นหมูสามชั้นที่ฝรั่งเขาอบแห้งนะคะ แล้วเขาก็จะผัดกินนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติเค็มนะคะ บางทีก็อาจจะกินแบบนี้ กินดิบๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นหมูอบแห้งค่ะ นี่นะคะ เราก็รอให้หมูมีการผัดนิดหน่อยนะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็จะใส่หอมใหญ่นะคะ ผัดด้วยกันให้หอมเลยค่ะ เดี๋ยวใกล้ได้แล้วค่ะ จากนั้นใส่หมูสับค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยน้ำตาล แล้วก็ผงนัวค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศสดนะคะทุกคน จากนั้นก็ รอให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ก็เราก็ปรุงตามใจชอบนะคะ ขาด เค็มขาดหวาน ขาดอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ แต่เราจะใส่แค่เกลือพริกไทยแล้วก็น้ำตาลเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวความหวานจะออกมาจากมะเขือเทศค่ะ นี่นะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ น้ำซอสของสปาเกตตี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะทุกคน มากน้อยตามที่ใจชอบเลยนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เตรียมสปาเกตตี้นะคะ ซอสปรุงรสเสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสลงไปในสปาเกตตี้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็จะผสมให้เข้ากันนะคะทุกคน ผสมซอสกับสปาเกตตี้ให้เข้ากันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะอบชีสนะคะทุกคน แบ่งสปาเกตตี้ลงไปในภาชนะ เพื่อเตรียมใส่ชีสลงไปนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะโรยชีสลงไปนะคะ ชีสที่เราใช้ก็คือชีสที่เขาหั่นมาแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะที่เราจะ เหมือนกับจะอบชีสนะคะทุกคน ก็จะเป็นชีสแบบนี้นะคะ นี่นะ แบบนี้นะคะ โอเค นี่นะคะเราก็จะได้เป็น จานแบบนี้นะคะ ที่เราจะเอาเข้าเตาอบนะคะทุกคน เตาอบก็จะอบประมาณ200 องศานะคะ แล้วก็ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ก็ดูความ เหมือนกับดูสีของชีสนะคะ ว่าอบจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในเตาอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สีก็จะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน สปาเกตตี้อบชีสค่ะทุกคน ดูนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ Danke schön. นี่ค่ะแล้วก็จะโรยพริกนะคะ กินกับพริกป่นค่ะทุกคนนี่นะคะ หลานแมวมานะคะ เขาก็ทำขนมเค้กมาด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเอามาฝากนะคะ ทุกคนดูนะคะ หลานแมวทำเองนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวแมวจะพาหลานแมวไปห้างนะคะ เพื่อที่ไปซื้อของนะคะ ก็คือเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ทุกคนนี่นะคะเบียร์ถึงห้างแล้วนะคะ ที่เราจะมาซื้อของกันนะคะ วิงเกอร์วิงเกอร์อามานี่คือหลานแมวเองนะคะ ทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้า สวัสดีค่ะ <laughs> เราก็จะเข้าไปกันข้างในนะคะ แต่เราก็ต้องใส่หน้ากากด้วยนะคะ ทุกคน ในห้างเนี่ยนะคะ ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ไม่ใหญ่มาก แต่ก็โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะมี2ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้แมวก็รอหลานแมวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะคะ ทุกคนก็คือเขาไปลองกางเกงค่ะนี่นะคะ เราก็มาร้านอื่นอีกนะคะ ก็คืออยู่ในห้างได้หรอคะแต่ว่าร้านตรงนี้นะคะ จะใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนก็คือมีที่ให้เราเดินเยอะค่ะอันนี้ก็จะลดนะคะลดทั้งแถบเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะลดหมดเลยนี่นะคะชุดว่ายน้ำลดนะคะโหลดหนักมากเลยค่ะชุดว่ายน้ำนี่คือชั้นล่างนะคะ ก็เซลล์เหมือนกันนะคะ ทุกคน เราก็ดูของต่อค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นห้างที่ใกล้บ้านแมวที่สุดแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็สามารถมาเดินดูซื้อของได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านเอเชียกันต่อนะคะ เพราะว่าต้องไปซื้อของให้กับพี่สาวแมวนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูเหมือนกับว่าเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ เพราะว่าที่ชาร์จแบตของหลานแมว ตอนนี้เราอยู่ในร้านเครื่องไฟฟ้านะคะ ทุกคนเราก็ยังอยู่ในห้างสรรพสินค้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้อยู่นะคะ คือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดค่ะ ทุกร้านค่ะ ทุกคนก็คือใหญ่มากทุกคนคะเราจะไปร้านเอเชียกันนะคะ ทุกคนนี่นะคะเราก็มาถึงที่เก่านะคะ ก็คือร้านเอเชียของเราค่ะเอเชียช็อปนะคะแต่คนเยอะอยู่นะคะ ทุกคนวันนี้วันศุกร์นะคะ ทุกคนนี่นะคะเรามาซื้อถั่วงอกให้พี่สาวแมวนะคะ เพราะว่าพี่สาวแมวต้องการ5 กิโลค่ะนี่นะคะเขาก็จะมาเอาให้เรานะคะ ต้องเอาไปชั่งก่อน วันนี้คนเยอะอยู่นะคะทุกคน วันนี้คนเยอะอยู่ค่ะ ตอนนี้ผักที่นี่น้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าคือเขาจะนำเข้าน้อยมากค่ะ เราได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายเงินนะคะ แล้วเราก็เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ขับรถกลับบ้านกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปแต่งตัวแล้วก็ไปกินอาหารเย็นกันนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ยังมาซื้อของต่ออีกหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับเย็นนี้ค่ะ เรามาดูเครื่องดื่มกันค่ะทุกคนสำหรับเย็นนี้นะคะ มาซื้อแค่เนี้ย ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปร้านไทยกันนะคะ ก็คือร้านข้าวสารค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะไปถึงร้านข้าวสารแล้วนะคะ ทุกคนเราจะเข้าไปแล้วค่ะแฮะ <laughs> นี่นะคะโหเขาติดไฟสวยงามเลยนะคะตอนเย็น วันนี้เราพามาบรรยากาศตอนเย็นมากนะคะทุกคน มาฟิงเกอร์วิงเกอร์ เชิญอ้ามเอิญ นี่นะคะคือชานมของแมวนะคะ แล้วส่วนหลานแมวเขาก็สั่งแค่น้ำเปล่านะคะ เพราะว่าเขาขอชิมชานิดหน่อยโซทุกคนคะเราสั่งข้าวเหนียวไป1กระติบนะคะ แล้วก็มี วันทั่งทอดกรอบนะคะ แล้วก็มี ส้มตำปูไทย แล้วก็มี ลาบเป็ดค่ะ ทุกอย่างเผ็ดหมดเลยนะคะ แล้วก็มี น่าจะแค่นี้ก่อนนะคะเนาะแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะสั่งอะไรอีกนะคะทุกคน นี่คือวันท่านทอดนะคะ วันท่านทอดกรอบนะคะ ก็คือเหมือนกับเกี๊ยวทอดกรอบนั่นเองค่ะทุกคน มากินด้วยกันเลยนะคะเจริญอาหารค่ะ Guten Appetit นี่นะคะทอดมันกุ้งค่ะ สมนาคุณของร้านข้าวสารนะคะ ทุกคนก็คือคุณน้องฝากมาให้เราชิมกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเขาก็จะมีในเมนูแล้วเหมือนกันนะคะ ทุกคนเมนูนี้นะคะ
สวัสดีค่ะน้องค่ะ
คุณน้อง
วันนี้เพื่อนแมวมาเยี่ยมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูพิเศษ เป็นทอดมันกุ้งค่ะ นะคะ
นี่นะคะ
เป็นออเดิร์ฟนะคะ
เป็นออเดิร์ฟนะคะ
ค่ะ
ก็คือคลอดแล้วใช่ไหมคะเมนูนี้นะคะคือสามารถสั่งได้นะคะ
ค่ะมีแล้วค่ะ สั่งได้ตลอดเลยค่ะ
สั่งได้นะคะ ถ้าเกิดมากินกันที่ร้านข้าวสารนะคะ เดี๋ยวยังไงแมวก็จะลงที่อยู่ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณน้องแบบทำงานเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวัน
คนเยอะ
ทั้งวันเลยค่ะลูกค้าสั่งอาหารสี่มิติด้วย
อ๋อโอเคค่ะนะคะปังๆนะคะ
ค่ะ อร่อยค่ะ
นี่นะคะลาบเป็ดอีกแล้วนะคะ ก็คืออาหารประจำของเรานะคะ ก็คือลาบเป็ดนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็เราก็มีผัดไทยกุ้งสดค่ะทุกคน นี่ค่ะโหน่ากินมากเลยนะคะ มาที่นี่ไม่สั่งไม่ได้นะคะ นี่คือส้มตำปูไทยนะคะ ของหลานแมวเองนะคะ เพราะว่าเขาอยากกินส้มตำมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็เราก็มีข้าวเหนียวด้วยค่ะข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะโหน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ มาทุกครั้งไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนี่นะคะทุกคน เจริญอาหารนะคะ ใครมาดูตอนดึกต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน Ich hätte gesagt, wenn wer kommt und dann guckt jetzt in dieser Zeit in Thailand schon spät, ne? Dann Entschuldigung. <laughs> Weil Sonntag wird echt bisschen für die bisschen gemein, ne?
Hungrig, ja.
Ja.
Fangen mit
นี่ค่ะ ทอดมันกุ้งค่ะทุกคน นี่นะคะข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อุ้ยหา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 ย
ทานให้อร่อยนะคะ
เรากินด้วยกันค่ะ
เป็นไงคะวันนี้อร่อยเหมือนเดิมไหมคะ
อร่อยเหมือนเดิมค่ะนี่ ชัวร์อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะส้มตำค่ะ อร่อยทุกอย่างนะคะ ดูหน้าแมวนะคะอู้เผ็ดมากเลยค่ะ แต่ว่าแซ่บจริงๆค่ะทุกคน นี่นะคะลาบเป็ดนะคะ ก็คือเราก็ยังกินกันอยู่นะคะ แต่ว่าเผ็ดแบบแสบสะดุ้งเลยค่ะทุกคนคะ แล้วก็ส้มตำนี่โอ้โหแสบสะเดวนะคะ แซ่บมากค่ะ แล้วก็อันนี้ก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ ทุกอย่างอร่อยหมดเลยค่ะ อู้เผ็ดจริงค่ะ อร่อยจริงค่ะโหตอนนี้เราแบบกินกันใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน แซ่บมากค่ะ ทุกคนคะเกลี้ยงค่ะ หมดทุกอย่างนะคะ เจอเรากินหมดเกลี้ยงเลยค่ะ อู้อิ่มมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะอร่อยอร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนโอ้ตอนนี้แมวอิ่มมากเลยค่ะทุกคน <sighs> เกลี้ยงค่ะไม่เหลือเลยค่ะ นี่นะคะหน้าแมวแดงมากเลยนะคะเพราะว่าเผ็ดแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะทุกคนแมวไม่ได้ดื่มนะคะคือยังไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะคะแค่กินเสร็จนะคะแต่คือแบบความที่แบบแซ่บมากเลยค่ะอาหารอร่อยจริงๆค่ะ นี่นะคะอภินันทนาการจากคุณน้องอีกแล้วนะคะก็คือมีฝอยทองนะคะของหวานนะคะแล้วก็มีไอติมนะคะ มีไอติมวานิลานะคะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นวุ้นกะทิค่ะทุกคนโหน่ากินมากเลยค่ะโอ้โหท้องจิแตกตอนนี้เราก็กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ เราเตรียมที่จะเช็คบิลกันแล้วนะคะแล้วเราก็เตรียมจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ
ค่ะขอฝากร้านด้วยนะคะ ร้านของเราอยู่ที่ Osterstraße 48 นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนอยากแวะมาทานอาหารไทย รสชาติอาหารไทย ให้แวะมาที่ Osterstraße นะคะ ร้านอาหารข้าวสารนะคะ ตอนนี้เรามีเมนูแนะนำนะคะ เกี่ยวกับซีฟู้ด มีกุ้งมะขาม ห่อหมกทะเลนะคะตำปูม้าตำถาดนะคะ แล้วก็มีไก่นึ่งสมุนไพรค่ะ ช่วงนี้เรายังมีอยู่นะคะ ใครว่างแวะมา เยี่ยมเยียนกันนะคะ ที่ Osterstraße 48 ในฮัมบวร์กค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้นะคะแมวก็ขอบคุณคุณน้องนะคะสำหรับบริการดีเหมือนเดิมนะคะกับข้าวทุกอย่างอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็แซ่บมากค่ะคือเผ็ดจนแบบ
ค่ะ
เผ็ดแบบเผ็ดสุดๆเลยนะคะแต่ว่าแซ่บจริงๆค่ะเชิญทุกคนมาลองด้วยตัวเองได้นะคะทุกคน
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ที่เพื่อนๆ แวะมาเยี่ยมกันมาทานอาหารด้วยกันนะคะ ไว้วันหลังว่างๆมาใหม่ไหมคะ
ค่ะมาตลอดอยู่แล้วค่ะยังไงก็วันนี้เราก็จะ ไปกันต่อนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงก็คราวหน้าเราก็มาเยี่ยมคุณน้องใหม่นะคะทุกคนโอเคค่ะ
เจอกันนะคะ
นะคะ So ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน
หลานแมวเป็นคนขับรถนะคะ ขับรถพากลับมาส่งบ้าน <laughs> Bisschen lieg, bisschen lieg, was? Bisschen lieg, du Mutter, so bisschen lieg.
So เรากลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ หลานแมวเป็นคนขับรถให้นะคะ เพราะว่าเขาอยากจะลองขับรถในเมืองดูนะคะ คือแต่ว่าการจราจรไม่ติดขัดมากสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ายังไงก็แมวขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แมวฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ แล้วแมวขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกกดติดตาม แล้วก็ทุก Subscribe นะคะ แล้วก็ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ยังไงก็ แมวขอฝากให้ทุกคนเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับแมวในเพจแมวเยอรมนี Lifestyle ด้วยนะคะ และยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แมวขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน